YouTube Channel ลุงชัยหัวใจเกษตรเสนอรายการสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร สรุปราคาผักราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ประจำวันที่
ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกห้า ราคากระชายซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระชายหัวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากระเจี๊ยบเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งใบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากวางตุ้งไต้หวันจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากะหล่ำปลีเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข้าวโพดฝักอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข่าอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาข่าแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงซอยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาขิงอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาคะน้าต้นจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาคะน้ายอดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักขึ้นช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาชะอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคากุยช่ายดอกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคากุยช่ายขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาดอกแคจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาต้นหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาตะไคร้จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วฝักยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วพูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาถั่วลันเตาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาลูกน้ำเต้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบงูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาบวบเหลี่ยมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกระเฉดมัดใหญ่ สิบ กรัมใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อย บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยแต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดขาวหรือลุยไม่แต่งผลจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักกาดเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีฝรั่งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีลาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักชีไทยจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งไทย มัด ยี่สิบห้ากรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักบุ้งนามัด สิบ กรัมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อมัด ราคาทรงตัว ราคาผักปลังจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม ราคาทรงตัว ราคาดอกสลิดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานบ้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาผักหวานป่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกขี้หนูสวนหอมจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกจินดาแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกซุปเปอร์ฮอตแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกชี้ฟ้าแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยอดสนแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำเขียวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกยำแดงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกหยวกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามร้อย บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาพริกไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ราคาทรงตัว ราคาฟักเขียวแก่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระขี้นกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะระจีนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะละกอดิบจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบสอง บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงเด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือพวงไม่เด็ดขั้วจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือม่วงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือยาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือลิงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือสดิ้งจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือไข่เต่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคามะเขือเปราะจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม ราคาปรับลดลง สี่ บาท ราคามะเขือเหลืองจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคารากผักชีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบสะระแหน่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด เอ จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด บี จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ฝรั่งเกรด ซี จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหน่อไม้ไผ่ตรงจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวปลีจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาหัวไชเท้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดกระด้างจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สองร้อย บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดขอนขาวจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดนางฟ้าภูฐานจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์เล็กจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดฟางเบอร์ใหญ่จากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาเห็ดหูหนูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์กลางจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงกวาเบอร์อ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงร้านจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบแปด บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงโมอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาแตงไทยอ่อนจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกระเพราจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบกุยช่ายจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบชะพลูจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบบัวบกจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกรัมราคาทรงตัว ราคาใบมะกรูดจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบยี่หร่าจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว ราคาใบแมงลักจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด หกสิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาปรับลดลง สิบ บาท ราคาใบโหระพาจากตลาดกลาง เมื่อวานสูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม วันนี้สูงสุด สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมราคาทรงตัว จบการรายงานสรุปราคาขายส่งผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตร ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ